เจริญพรสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาคอมเมนต์เข้ามากันนะครับ ถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ที่ พระอาจารย์เจิมมือหรือเขียนยันให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเป็นยันอะไร จริงๆเขาเรียกว่ายันสุวรรณหัตถานะครับ เป็นยัน สายหลวง ปู่คงวัดชำปางาม พนมสารคามนั่นเองนะครับ อาจารย์ก็ได้ไปเรียน วิชานี้มากับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์สายของหลวงปู่คงวัดชำปางามนะครับ เป็นเกี่ยวกับโชคลาภนะครับ แบเขาเรียกว่าแบมือขอเงินได้เงินเอ่ยปากขอ เขาเนี่ยเขาจะให้เราเองนะครับ โชคลาภค้าขายไหลมาเทมานะครับ อ่าเป็นยันเรียกเงินเรียกยันโภคทรัพย์ก็แล้วกันนะครับ วิธีการลงสูตรนะครับ อาจารย์ก็จะลงสูตรด้วย ลงฝ่ามือข้างซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ลงสูตรเขียนยันลงไปนะครับ แล้วกล่าวพระคาถากำกับระหว่างที่เราลงยันไปด้วยนะครับ ณ ร่ำไรรักใคร่เห็นหน้า โมละรวยช่วยพามา พุทธถามหาทาร้องทักยะกวักมือ พออาจารย์ลงแบบนี้เสร็จนะครับแล้วอาจารย์ยังลงหัวใจพระศรีวลี ครอบอีกนะครับ ก็คือณชาลิติหัวใจนะครับณกโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นณ ณกโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นชา ณกโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นลีณกโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นติ เนี่ยฮะอาจารย์ก็จะลงแบบนี้เลยนะครับนี่คือเป็น มือข้างซ้ายต่อไปมาดูมือข้างขวากันนะครับเวลาอาจารย์ลงมือข้างขวาอาจารย์ก็จะลงเป็นยันเถาะนะครับ เถาะวลัง ละกันสรนังคัจฉามิ เถาะวลังละกันสรนังคัจฉามิ เถาะวลัง ละกันสรนังคัจฉามิอสังวิโลปุสะภุพะ อ่านะครับ อันนี้นะครับพอเราลง เรียบร้อย เราก็เสกพระคาถานะครับเปิด เขาเรียกว่าเปิดโภคทรัพย์ให้ลูกศิษย์ด้วยพระคาถาเราก็ กล่าวพระคาถาดังนี้นะครับ พระพุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีณเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทธโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมีศีลบารมีฌานบารมีวิริยะบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวของข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ เนี่ยฮะแล้วก็เป่าลงไปใน ฝ่ามือนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ส่วนท่านใดที่จะต้องการให้อาจารย์เจิมยันเจิมพระคาถาให้นะครับ ก็มาหาพระอาจารย์ได้ที่วัดมงคลทับคล้อนะครับ อยู่ที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมพระอาจารย์ธนภัทรนะครับ การเจิมมือนี้นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และก็การเจิมกำกับพระคาถาของครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวนะทำให้เรามีสตินะครับ มีความตั้งมั่นในการประกอบสัมมาอาชีพ เราเจิมไปแล้วนะครับ เรามีสติตั้งมั่น เราก็ไปประกอบสัมมาอาชีพด้วยนะครับ การงานนั้นถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเจิมมือไปแล้วนะครับ เราก็ไม่ทำงาน เงินมันก็จะไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นเราเจิมเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแล้วก็อยากให้สาธุชนทุกท่านนะครับ ไปทำงานด้วย แล้วก็จะเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ อย่างน้อยจะมีพระคาถานะครับ แล้วก็ยันของครูบาอาจารย์เนี่ยติดตัวเราทำให้เรามีขวัญและกำลังใจที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพด้วยสุจริตธรรมนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้เงินได้ทองนะครับ การที่เราจะเขาเรียกว่าเติบโตได้เร็วนะครับ เราก็อาศัยโชคลาภวาสนาอาศัยดวงบุญญาณบารมีของครูบาอาจารย์ด้วย มันก็จะทำให้เราเนี่ยไปไวเป็นทวีคูณเลยนะครับ เจริญพร